ไอ ที วี ความสุขของทุกคนในครอบครัว
สถานีโทรทัศน์ไอทีวี ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ยาสีฟันซิสเทมมา โออิชิกรีนทีเสนอ
คนทุกคนมีค่า อยู่ตรงหัวใจ นี่คือชีวิต คือความจริงไม่ใช่ความฝัน มีผู้คนมากมายร้อยพันอยู่ร่วมกัน และผูกพันกันในโลกใบนี้ ด้วยกัน
เสนอโดย ยาสีฟันซิสเทมมาสูตร Deep Impact สะอาดทุกซี่เพื่อฟันดีทุกวัน
นี่คือชีวิต คือความจริงไม่ใช่ความฝัน มีผู้คนมากมายร้อยพัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเกมละครชีวิตจริง Big Brother ไอ ที วี Thailand ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเปิดบ้าน Big Brother ปีที่สองหลังนี้ซึ่งนอกจากจะมีผมแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกเจ็ดท่านด้วยกันซึ่งจะเข้าไปทดลองใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้เป็นเวลาหนึ่งวันเต็มเจ็ดคนที่ว่านี้เป็นใครกันบ้างไปพบกับเขาเลยครับ
นี่คือชีวิต คือความจริงไม่ใช่ความฝัน มีผู้คนมากมายร้อยพันอยู่ร่วมกัน และผูกพันกันในโลกใบนี้ นี่คือชีวิต
ครับทั้งเจ็ดท่านนี้รู้แล้วนะครับว่าเมื่อเข้าไปแล้วนะครับวิธีเดียวที่จะออกจากบ้าน Big Brother ได้นั่นก็คือ
เปิดประตูออก
<laughs> เปิดแต่มันไม่ออก จะออกได้ก็ต่อเมื่อ บี บี จะมีเสียง บี บี อนุญาตให้ออก อ่าเพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับ ไม่แน่นี่อาจจะเป็นภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นทั้งเจ็ดท่าน
มันไม่ได้อันตราย
<laughs> เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะปฏิบัติภารกิจได้เสร็จสิ้นหรือไม่นะครับพร้อมไหมครับ
อยู่กี่วันนะ
พร้อมนะครับเอาละครับเราจะไปเยี่ยมบ้านบีบีปีสองพร้อมกันครับตามมาครับทางนี้ครับ ประตูนี้จะเปิดเองทันทีเลยเป็นไงครับ เข้ามาครับนี่คือสนามหญ้าเรียกว่าสนามหญ้าหน้าบ้านนะฮะนี่สระว่ายน้ำเดชัวโยสายพันธุ์ฝรั่งเศสคือจริงๆทุกวันนี้เวลาเวลาสร้างสระว่ายน้ำเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากแต่เดชัวโยนี่สร้างเสร็จได้ในสิบวัน การบำบัดน้ำเนี่ยบำบัดด้วยด้วยกล่องขาวๆนะครับใส่คลอรีนก้อนแล้วมันจะบำบัดของมันเองผิวน้ำนี่มีคลื่นนะเพื่อทำให้คุณไว้ว่ายทวนน้ำเขาเรียกว่าวารีบำบัด
ถ้าสมาชิกบีบีเข้ามาอยู่จริงๆจะเปลือยลงเนี่ยมีข้อห้ามไหม
ไม่ห้ามครับ
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามเปลือยได้เลย ไม่ว่าจะทำอะไรในนี้นะฮะ ผลผลลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดทันทีจาก บี บี ที่เฝ้าดูอยู่ นั่นก็กล้องนะฮะ ด้านหลังนี่นะครับคล้ายๆโคมไฟตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัว